สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับ วันนี้โอจะมามาดูรถ New Ativ ตัว Premium Luxury นะครับ ก่อนหน้านี้โอได้รีวิวตัว Smart ไปแล้วนะครับ New Ativ เนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับ ก็คือตัว Sport ตัว Smart ตัว Premium แล้วก็ตัว Premium Luxury นะครับ ตัวข้างหลังโอเนี่ยก็คือตัวท็อปสุดแล้วนะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ เพราะว่ามันเป็นสีขาวนะครับ ถ้าเป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีขาวมุกนะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กระจังหน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ จะเหมือนกันทุกอย่างนะครับไฟหน้านะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ มี Daytime Running Light นะครับ ยกเว้นตัวเริ่มต้นนะครับ ที่ไม่มี Daytime Running Light นะครับ ถัดมานะครับที่ลูกค้าเห็นตรงนี้นะครับ นี่ ที่มันยื่นออกมานะครับ เขาเรียกว่า Vortex Generator นะครับ ช่วยเพิ่ม Aerodynamic นะครับทำให้รถทรงตัวนิ่งในทุกช่วงที่เราขับรถนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีเซ็นเซอร์นะครับ ด้านหน้า สอง จุด ด้านหลัง สี่ จุดนะครับ ก็คือเป็นเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะครับ ส่วนล้อแม็กนะครับ จะเป็นล้อแม็กลายแบบนี้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ หน้ายางนะครับ หนึ่งเก้าห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบหก เลยนะครับ ถือว่าเป็นซีรีส์ที่หน้ายางเนี่ยกว้างมากเลยนะครับ ถัดขึ้นมาหน่อยนะครับ เเราจะเห็นความต่างนะครับ กระจกมองข้างนะครับ จะเป็นสีดำเงานะครับ จะมีเฉพาะรุ่นเดียวนะครับ ที่เป็นสีดำเงาก็คือตัว Premium Luxury เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ และตัวนี้นะครับก็ยังจะมีกล้องมองรอบคันนะครับ นี่ ส่วนประตูเปิดนะครับ จะเป็นแบบ Smart Entry แล้วนะครับ เราสามารถเปิดปิดโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไขกุญแจแล้วนะครับ หรือว่ากดรีโมทแล้วนะครับ วิธีการง่ายๆครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ สองขีดตรงนี้ครับ ถ้าเรากดไปโดนเนี่ย มันคือการล็อกอัตโนมัติ สังเกตจากการพับกระจกนะครับ นั่นหมายความว่ารถล็อกแล้วนะครับ ส่วนถ้าเราต้องการเปิดนะครับ เราแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัวนะครับ แล้วก็กดแตะตัวนี้หนึ่งที อ่า มันจะเป็นการปลดล็อกรถนะครับ สังเกตจากการพับกระจกเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ กุญแจ ตัว เอทีฟ นะครับ จะออกแบบใหม่แล้วนะครับ คือมองอย่างเงี้ยมันจะไม่เห็นแค่มีปุ่มแค่สองปุ่มนะครับ จะไม่เห็นว่าเป็นตัว ตัวล็อกเนี่ยมันจะจะไม่มีโชว์นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวล็อกจะอยู่ที่โลโก้โตโยต้าตัวนี้นะครับ เราสามารถกดหนึ่งที อันนี้คือล็อกนะครับ กดหนึ่งทีตรงนี้คือปลดล็อกนะครับ และก็ยังสามารถเปิดท้ายรถนะครับ ด้วยการใช้รีโมทตรงนี้นะครับ เดี๋ยวโอจะพามาดูนะครับ นี่โออยู่ข้างนอกนะครับ แต่ในกรณีถ้าเราถือสัมภาระหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเรายังไม่ได้เดินไปเปิดประตูนะครับ เราสามารถกดค้างหนึ่งที อ่า มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ตัวนี้ ง่ายๆครับ แต่เดี๋ยวโอจะให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าข้างหลังเนี่ย ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ชุดแต่งเพิ่มนะครับ อันนี้คือจะมากับรถเลยนะครับ คือลูกค้าซื้อรถไปเนี่ยก็จะมีตัวนี้เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ที่โอแจ้งไว้ก่อนหน้านี้ครับ สี่จุด ข้างหลังนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปจะเป็นไฟเลี้ยวแบบ sequential นะครับ ก็คือไฟมันจะวิ่ง เวลาที่ลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะเป็นแบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวจะพามาดูข้างหลังนะครับ ว่าความกว้างเนี่ยของเขาเนี่ยกว้างขนาดไหนนะครับอ่าตัวนี้นะครับจะเป็นตัวกั้นปิดแบ่งสัมภาระด้านท้ายนะครับ เราสามารถแบ่งได้สองตำแหน่งเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราของเยอะนะครับ เราก็สามารถเอาออกมาแล้วก็ใส่ได้ใหญ่ขนาดนี้เลยครับ มาดูตรงนี้ครับอ่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นที่เก็บของใส่รองเท้าใส่อะไรได้นะครับ แล้วก็เป็นกล่องใส่สัมภาระได้อีกนะครับ ข้างในจะเป็นที่ใส่พวกชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ จะเป็นแบบน้ำยาแล้วนะครับ แต่ถ้าในกรณีถ้าลูกค้าไม่ชอบนะครับ สามารถยกพวกนี้ออกมาได้นะครับ แล้วก็ใส่ยางอะไหล่เข้าไปได้เลยนะครับ มันจะเข้าที่ของเขาออกแบบมาเพื่อได้สองแบบนะครับโอเค เวลาปิดนะครับ ปิดอย่างนี้ครับ ตรงโลโก้โตโยต้านะครับ ตรงกลางนะครับ ตัวนี้นะครับรองรับน้ำมันนะครับ เบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะครับลูกค้าอย่าเผลอไปเติมผิดนะครับ เดี๋ยวโอจะพามาดูภายในนะครับ ว่าภายในตัวนี้แตกต่างกับตัวทุกรุ่นยังไงนะครับ ตามมาดูเลยครับ ตัวนี้ภายในจะเป็นสีแดงนะครับ และก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีไฟสร้างบรรยากาศนะครับอออยู่ที่หน้าคอนโซลนะครับ แล้วก็แผงประตูนะครับจะสามารถเปลี่ยนสีได้ทั้งหมด หกสิบสี่ สีด้วยกันนะครับเวลาเปลี่ยนสีเนี่ยปุ่มกดการเปลี่ยนสีจะอยู่ที่คอนโซลกลางนะครับลำโพงเนี่ยจะมี หก ตัวนะครับ มีตัวกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ตัวกรองเนี่ยจะอยู่ในตู้แอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบแอร์ออโต้นะครับ นี่คือค่าที่บริสุทธิ์นะครับ คือเขาจะแจ้งเลยว่าตอนนี้เราอยู่อยู่ในตำแหน่งที่อากาศบริสุทธิ์แล้วนะครับ ขีดเขาจะไล่มาเรื่อยๆนะครับ ส่วนถัดมานะครับ จอนะครับ จอวิทยุเนี้ยจะเป็นแบบ เก้า นิ้วนะครับ จะใหญ่มากนะครับ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ สามารถดูหนังฟังเพลงได้นะครับ ส่วนขึ้นมาหน่อยนะครับ มีกล้องบันทึกหน้ารถให้นะครับ นี่ถือว่าฟังก์ชันมาครบมากแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ในรุ่นนี้นะครับจะไม่มีก้านเบรกมือละ ก็จะเปลี่ยนเป็นปุ่มแล้วครับ เป็นปุ่ม Parking Brake นะครับ เบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็ Auto Brake Hold นะครับ จะเป็นปุ่มที่เพิ่มเข้ามานะครับ ถือว่าสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังนะครับ ว่าด้านหลังเนี่ยมีแอร์แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี เพิ่มมาอีกสองตัวด้วยนะครับ ก่อนจะไปดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวโอจะให้มาดูฟังก์ชันตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าระบบความปลอดภัยของเขาเนี่ยเพิ่มเข้ามาเยอะมากนะครับ อันนี้คือเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับ ถัดมาตัวนี้นะครับเป็นปุ่มเตือนก่อนการชนนะครับ ถัดมาอันที่สองนะครับ อันนี้เปิดปิดการลื่นไถลของรถยนต์นะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นปุ่มที่ปิดเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ แล้วก็รอบคันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นปุ่ม auto start stop นะครับในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยจอดติดไฟแดงนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยจะดับทั้งหมดนะครับ แต่ว่าแอร์จะไม่ดับนะครับ แล้วเวลาลูกค้าติดไฟแดงเสร็จปุ๊บแล้วพอไฟเขียวปุ๊บเนี่ยเราเหยียบคันเร่งรถก็จะออกตัวได้ตามปกตินะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนรำคาญนะครับ สามารถกดปิดได้นะครับ ส่วนถัดมาตรงพวงมาลัยนี้นะครับ ตัวนี้จะเพิ่มเข้ามาคือระบบ Safety Sense นะครับ ที่มันเพิ่มเข้ามาถือว่าเป็นฟังก์ชันที่แบบว้าวมากเลยครับ ก็คือ Adaptive Cruise Control นะครับก็คือเป็นปุ่มล็อกความเร็วนะครับ แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์นะครับ ตัวนี้นะครับหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยจะออกแบบมาแบบดิจิตอลแล้วนะครับ และเราเนี่ยสามารถออกแบบได้ทั้งหมด สี่ แบบเลยนะครับ คือเป็นการออกแบบหน้าจอนี้นะครับ เราสามารถเลือกได้ทั้งหมด สี่ แบบ แล้วแต่ ว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะครับ แล้วก็กด enter ไปอ่ามันก็จะเป็นแบบอนาล็อกดิจิตอลได้หมดนะครับ ฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับจะเป็นการควบคุมที่จอวิทยุนะครับ แล้วก็ตัวนี้เราถ้าเรากดปุ่มหนึ่งทีนะครับ เราจะสามารถดูกล้องได้รอบคันนะครับ ดูตรงนี้กดหนึ่งทีดู ดูด้านหน้า แล้วก็มุมสูงนะครับ กดอีกหนึ่งทีดูด้านข้างซ้ายขวานะครับ แล้วก็อันนี้ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ แล้วก็กลับมาสู่โหมดเดิมนะครับ เรียกได้ว่าฟังก์ชันมาครบมาเต็มจัดเต็มเยอะมากๆนะครับ อ่ะ ไปดูด้านหลังครับ ด้านหลังตัวนี้นะครับจะมีแอร์ หลังแล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี สองช่องนะครับ จะมีเฉพาะรุ่นที่เป็น แอร์ Auto เท่านั้นนะครับ นั่นหมายความว่าจะมีเฉพาะรุ่นพรีเมียมแล้วก็ Premium Luxury เท่านั้นนะครับ ที่จะมีแอร์หลัง ก็ดูไปคร่าวๆแล้วนะครับ ทั้งหมดนะครับ โดยรวมนะครับ มาถึงช่วงโปรโมชั่นนะครับ ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากนะครับ และโปรโมชั่นนะครับยังเร้าใจนะครับ ตอนนี้นะครับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่อน สี่ ปีนะครับ รับดอกเบี้ยไปเลยนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้า A เกรดนะครับ A เกรดคือถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนนะครับ ได้รับข้อความจาก โตโยต้านะครับ ส่งมานะครับว่าท่านเนี่ยสามารถซื้อรถใช้ยอดจัดเท่าไหร่นะครับ ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์โดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำได้นะครับ ส่วนใครนะครับที่ไม่ได้รับข้อความนะครับ ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ ลูกค้านะครับที่เป็นเจ้าบ้านนักศึกษาจบใหม่หรือบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ก็มีแคมเปญพิเศษนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ช่องทางใต้คลิปนี้นะครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนนะครับที่ไม่ได้เข้าเงื่อนไขที่โอแจ้งนะครับ ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับ ก็ยังมีนะครับลูกค้าที่ มีรถยนต์ผ่อนมาแล้วเกิน สอง ปีนะครับ หรือว่าผ่อนหมดแล้วนะครับ แต่รถยังอยู่นะครับ หรือพนักงานบริษัทนะครับ ทำงานเกิน สอง ปีนะครับ รับเงินผ่านบัญชีนะครับ มีสลิปเงินเดือนนะครับ ก็สามารถที่จะเอามาใช้แคมเปญร่วมกันได้นะครับ ก็คือฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้คนค้ำได้เหมือนกันนะครับ หากลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจรถ New Ativ ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวตั้งแต่ตัวสปอร์ต ตัวสมาร์ท ตัวพรีเมียม Premium Luxury นะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ใต้คลิปนี้ทั้งหมดนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ใต้คอมเมนต์ทั้งหมดนะครับ ยังไงนะครับโอขอฝากช่องนะครับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับ แล้วก็ตากล้องนะครับโตโยต้าออนแอร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งกิ๊งๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับ รอชมของดี อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ